สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ทางช่อง YouTube เชฟทีปคนเดิม เชฟทีป Channel แล้วก็สวัสดีไปทางหน้าเพจนะครับ เพจ Facebook เพจเชฟทีปคนเดิม เก้าเก้า นะครับ สำหรับ อี พี นี้นะครับ แปลตัวเลขหน้าปกสลากนะครับ เป็นปกสรุปนะครับ เพราะว่าใช้ปกจริงนะครับ ก็มาแล้วนะครับสำหรับปกจริงนะครับ แต่ก่อนที่จะไปรับชมวิดีโอนะครับ ขอเรียนว่าเนื้อหาวิดีโอเป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟัง แนวทางข้อมูลตัวเลขก็เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจอย่าลืมฝากกดไลค์แล้วก็กดแชร์ด้วยนะครับ เอาละครับ ปกจริงนะครับในสองรูปแบบนะครับที่เชฟนำเสนอนะครับ ก็คือมีปกแบบการกุศลแล้วก็ปกในรูปแบบธรรมดานะครับ ซึ่งเชฟก็จะมาเริ่มกันที่ปกในรูปแบบธรรมดากันก่อนนะครับ ปกในรูปแบบธรรมดานะครับ สวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หนึ่ง มกราคมนะครับ หนึ่ง มกราคม New Year นะครับ อันนี้ก็คือตัวเลขที่อยู่ในภาพหน้าปกนะครับ ตัวเลขที่อยู่ในภาพหน้าปกนะครับ เอาก็เดี๋ยวเชฟจะไปวิเคราะห์ดูนะครับว่าภาพหน้าปกนี้จะมีตัวเลขแนวทางตัวเลขชุดไหนที่ซ่อนอยู่นะครับในภาพหน้าปกนะครับ สวัสดีปีใหม่นะครับ สวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หนึ่ง มกราคมนะครับ ก็จะมีตัวเลขซ่อนอยู่ ไม่ซ่อนนะครับ คือโชว์เลยชัดๆเลย คือมีตัวเลขห้าตัวนะครับ ที่เป็นตัวเลขเลยก็คือ สอง ห้า หก เจ็ด แล้วก็หนึ่งนะครับ ที่อยู่ในภาพหน้าปกนะครับ แล้วก็ปีนี้เป็นปีมะโรงนะครับ ปีมะโรงก็เป็นปีงูใหญ่นะครับ หรือว่าปีมังกรนะครับ สวัสดีปีใหม่นะครับ ถ้าเราดูจากตัวหนังสือนี่เคยเข้าตรง เคยเข้าตรงมาแล้วนะครับ ในตัวหนังสือของคำว่าสวัสดีปีใหม่หรือว่าภาษาอังกฤษนะครับ New Year นี่ก็เคยเข้าตรงๆมาแล้วนะครับ ถ้าหลายๆท่านที่เคยรับชมในปีก่อนๆนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าบางทีตัวเลขก็อาจจะซ่อนอยู่ในคำว่าสวัสดีปีใหม่แล้วก็ New Year นะครับ ปีนี้นะครับ สองห้าหกเจ็ด นะครับ เขียนเอาไว้ชัดเจนมากนะครับ แล้วก็มีเลขหนึ่งนะครับ เลขหนึ่งอีกหนึ่งตัวนะครับ อ้าวก็จะมาตรงๆเลยไหม หกเจ็ด นะครับ หรือว่าจะมีหนึ่งตีลังกาหน่อยนะครับ ส่วนใน คิว อาร์ Code นะครับ อ่างวดนี้ก็เหมือนจะมีเลขแปด เลขสี่ เลขแปด เลขสี่ เลขเจ็ด นะครับ อันนี้คือที่ที่เชฟเห็นใน คิว อาร์ Code นะครับ แต่ว่าอาจจะไม่ได้ชัดเจนมากนะครับสำหรับ ปกนี้นะครับอาจจะไม่ได้ตัวเลขอาจจะไม่ได้เด่นชัดเลยนะครับแต่ก็ พอจะมองเห็นนะครับว่ามีตัวเลขอะไรแอบอยู่นะครับแต่ก็อาจจะไม่ได้ชัดมากนะครับฉะนั้นแล้วก็อาจจะเชฟอาจจะไม่ได้เน้นในเรื่องของ คิว อาร์ Code นะครับสำหรับงวดนี้นะครับ ถ้าไปดูการจับผิดภาพนะครับเราก็จะเห็นได้ว่า ตรงจุดนี้นะครับ ตรงจุดนี้จะมีคล้ายๆเลขสองอยู่นะครับสำหรับ มังกรหรือว่างูตัวใหญ่เนี่ยนะครับ มังกรหรือว่างูตัวใหญ่นะครับก็จะเห็นว่าคล้ายๆกับเลขสองหรือ เลขเจ็ดนอนคว่ำอยู่นะครับ หรือว่าเลขเจ็ดนอนคว่ำอยู่นะครับ ส่วนในตัวภาพเนี่ยนะครับ ใน ปกแบบ ตัวอย่างเนี่ยที่เชฟเห็นเนี่ยก็จะมี ตัว B เนี่ยก็จะคล้ายๆเลขเลขแปดหรือเลขสามอยู่ด้วยกันนะครับเนี่ยถ้าเรากลับหัวขึ้นมาจะคล้ายๆเลขเจ็ดนะครับ จะคล้ายๆเลขเจ็ดอยู่นะครับหรือว่าใครเห็นเป็นตัวไหนคล้ายๆแปดเจ็ด นะครับ อ้าวลองดูนะครับตรงนี้ นะครับตีลังกาขึ้นมาเลขหกก็เป็นเลขเก้านะครับ นะครับหนึ่งเก้าห้า หนึ่งห้าอ่าเก้าห้าเจ็ด เก้าเก้าเจ็ดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ หรือว่าตรงคำว่า ตัวภาษาอังกฤษเนี่ยก็จะคล้ายๆกับ มีเลขเจ็ดเลขเก้านะครับเจ็ดเก้าเจ็ดอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือว่า เก้าหกนะครับหนึ่งเก้าหกเนี่ยก็ชัดเหมือนกันนะครับเจ็ดหนึ่งเก้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ อืมนะครับจะเห็นได้ชัดเหมือนกันนะครับสำหรับเลขเจ็ดเลขเก้าเลขหนึ่ง นะครับ ปีนี้เป็นปีงูใหญ่นะครับปีมะโรงนะครับฉะนั้นแล้วเชฟเลยนำเรื่องราวของการการแปลความฝันมาเทียบเคียงให้ด้วยนะครับ ถ้าเราฝันเห็นงูใหญ่หนึ่งตัวนะครับอันนี้ก็เราก็จะเห็นได้ว่าในภาพหน้าปกนะครับมีงูตัวใหญ่หนึ่งตัวหรือว่ามังกรตัวใหญ่หนึ่งตัวนะครับก็จะเป็นเลขศูนย์กับเลขสองเป็นตัวเด่นนะครับแล้วก็จะมีชุดที่จับคู่ไว้แล้วหนึ่ง สอง สาม สาม ห้า เจ็ด หก ห้า ห้า แปด เก้า เจ็ด เจ็ดนะครับอันนี้ก็คือเอ่อตัวเลข ถ้าเราตีตำราแปลความฝัน ฝันเห็นงูใหญ่หนึ่งตัวนะครับ ก็ถือว่าสวยอยู่นะครับสำหรับเลขเก้า เจ็ด ห้า แปด หก ห้า ห้า เจ็ดนะครับ เอาละครับมาดูปกที่สองกันนะครับปกแบบการกุศลนะครับปกแบบการกุศลนะครับต้องจับตาดูดีๆนะครับเพราะว่า ปกการกุศลนี่ส่วนมากตัวเลขจะเข้านะครับโดยเฉพาะเรื่องราวของข้อมูลตัวเลขนะครับ งวดนี้มูลนิธิกาญจนบารมีนะครับโอ้นี่ต้องบอกเลยนะครับว่า เป็นมูลนิธิที่ นะครับขึ้นตรงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบโดยตรงนะครับ เป็นมูลนิธิที่ นะฮะอยู่ในพระบรมราชูปถัมภ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบนะครับ โครงโครงการคัดกรองมะเร็งเต้านมโดยเครื่องเอ็กซเรย์เต้านมนะครับในสตรีกลุ่มเสี่ยงและด้อยโอกาสสี่หน่วยสี่ภาคทั่วประเทศไทยนะครับ ถ้า เราไปดูมูลนิธิเนี่ยครับ เราก็จะเห็นว่าก่อตั้งตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า นะครับปีนี้ก็จะ อายุครบสามสิบสองปีนะครับจดสิทธิบัตร วันที่ สามสิบ เดือน สิบสอง ปี สองห้าสี่ศูนย์ นะครับ อันนี้ก็เป็นมูลนิธินะครับที่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบนะครับ ทรง รับอยู่ใน ตั้งแต่เมื่อครั้งที่พระองค์ยังทรงครองราชย์เป็นดำรงพระยศเป็นสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชนะครับ ที่อยู่นะครับที่อยู่ก็ตามนี้เลยนะครับมี สาม อาร์ ห้า พี นะครับบ้านเลขที่สามหมู่ห้าไหม นะครับตำบลบึงสนั่น นะครับแล้วก็เบอร์โทรศัพท์น่าสนใจนะครับเบอร์โทรศัพท์น่าสนใจ ศูนย์ แปด ห้า สอง สาม หก หนึ่ง แปด สาม แปด นะครับ หนึ่ง แปด สาม แปด นะครับเอาก็ นะครับเลขค่อนข้างสวยทีเดียวนะครับ สาม หนึ่ง แปด แปด อ่า สาม หนึ่ง นะครับ แล้วก็มีข้อมูลอีกที่น่าสนใจอีกหนึ่งข้อมูลนะครับมูลนิธินะครับกาญจนบารมีนี้ก็เพิ่งจะได้ เป็นภาพหน้าปกนะครับเป็นภาพหน้าปกไปเมื่องวดวันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับก็ไม่กี่เดือนที่ผ่านมานี่เองนะครับน่าจะ หกเจ็ด เดือนที่ผ่านมานะครับ ก็งวดนั้นออกเลขท้ายสองตัวหกห้านะครับ แล้วก็รางวัลที่หนึ่งเป็น แปด สี่ สาม ศูนย์ หนึ่ง เก้า นะครับ แปด สี่ สาม ศูนย์ หนึ่ง เก้า นะครับ จริงๆก็เป็นตัวเลขที่ไปเกี่ยวข้องกับรัชกาลที่สิบด้วยนะครับเพราะว่าเดือนพฤษภาคมนะครับก็จะเป็นเดือนที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบนะครับ มีเป็นช่วงวันคล้าย ช่วงรัช ราชาภิเษกนะครับราชาภิเษกนะครับ เอาละครับไปดูจับผิดภาพนะครับสำหรับภาพในหน้าปกนะครับ ภาพในหน้าปกนะครับถ้าเราดูจากตรงนี้นะครับก็อาจจะมี ตัวเลข บางชุดที่ซ่อนอยู่นะครับเดี๋ยวลองไปซูมดูใกล้ๆกันนะครับว่า จะมีตัวเลขชุดไหนอย่างไรนะครับ ถ้ามองไกลๆนี้ก็น่าจะมีอยู่นะครับเนี่ยครับอย่างตรงนี้ นะครับก็ คล้ายๆกับเลขแปด นะเหมือนคล้ายๆกับแปดแปดศูนย์อะไรอย่างเงี้ยนะครับ สำหรับตรงนี้นะครับ แล้วก็ในหน้าจอนี้ก็เหมือนกับคล้ายๆกับจะมีเลขเก้าเลขห้า อ่าเลขสามเลขเก้าเลขห้า นะครับสามเก้าห้าหรือเปล่านะครับ เก้าห้าสามอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ดูจากมุมนี้นะครับในปกตัวอย่างเนี่ยก็เหมือนจะมีตัวเลขซ่อนอยู่นะครับแต่ว่าพอมาดูปกจริงแล้วก็อ่าคล้ายๆกับห้าเก้านะครับ คล้ายๆกับศูนย์ห้าเก้านะครับที่เชฟเห็นนะ นะครับคล้ายๆกับศูนย์ห้าเก้านะครับเอาลองดูนะครับตรงนี้ นะครับแต่ก็ไม่อาจจะไม่ถึงกับชัดมากเท่าไหร่นะครับ เอาละครับก่อนที่จะไปวิเคราะห์ว่าฟันธงว่าตัวเลขชุดไหนเด่นนะครับงวดนี้ นะครับพาไปดูสถิติย้อนหลังหน่อยนะครับสถิติย้อนหลังสามปีหลังนะครับหกสี่ หกห้า หกหกนะครับ ห้าหนึ่งเก้ามาห้าหนึ่งเก้า หนึ่งห้าเก้ามาสองปีติดนะครับแล้วก็เก้ากับห้านี่มาสามปีติดนะครับเพราะว่างวดก่อนเป็นสามเก้าห้านะครับงวดถัดมาหนึ่ง ห้าเก้า นะครับ งวดถัดมาอีก ห้าหนึ่งเก้า นะครับ ก็เรียกได้ว่าหลักเก้าหลักห้ามาสามปีติดต่อนะครับ แล้วก็ถ้าดูดีๆก่อนหน้าโน้นนะครับเจ็ดหลักเจ็ดมาบ่อยเดินดีมากนะครับ หลักเจ็ดเดินดีมากนะครับ หลักเจ็ดมาบ่อยนะครับ เจ็ดหนึ่ง นี่เจ็ดหนึ่ง เจ็ดเก้า อะไรอย่างงี้นะครับ เจ็ดเจ็ด นะครับ ไปดูสองตัวล่างนะครับ ก็จะเห็นว่าหลักห้าเดินดีนะครับ หลักห้าเดินดีนะครับสำหรับสองตัวล่างนะครับ มีห้าศูนย์ สองปีติดอ่ะสองปี นะครับสองปีมีห้าศูนย์ สองปีมีสองห้ามีหกห้ามีหนึ่งห้านะครับมีห้าสองนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าแล้วก็สี่เจ็ด เจ็ดสี่นี่ก็สลับกันนะครับสองปีเลยนะครับ ก็เรียกได้ว่าหลักห้าหลักสี่นี่ มาแรงทีเดียวนะครับ แล้วก็นำเลขกำลังวันไปเทียบดูนะครับงวดนี้ตัวเด่นเก้านะครับสำหรับเลขกำลังวันวันพุธนะครับ แล้วก็ถ้าดูจากการเรียงนี้ก็คือหกเก้าแปด นะครับสี่เก้าสอง หนึ่งแปดห้า ห้าแปดหนึ่งนะครับ อืมนะครับตรงนี้ก็ถือว่าน่าสนใจทีเดียวนะครับ หรือว่าจะจับชุดใหม่เก้าสองห้า แปดสองห้านะครับ ห้าสองเก้าเนี่ยก็ถือว่าเลขตัวเลขก็ค่อนข้างสวยอยู่นะครับหกสี่ หกสี่ หกสี่แปด เก้าสี่แปดอันนี้ก็ก็นะครับจะไปตรงกับเลขกำลังวันวันพุธข้างแรม นะครับ ข้างแรมเอ๊ะข้างแรมหรือข้างขึ้น นะครับก็จะมีสี่แปดเจ็ด ห้าหนึ่ง ห้าเจ็ดหนึ่ง ห้าแปดศูนย์นะครับ เอาละครับสำหรับงวดนี้นะครับปกจริงนะครับเชฟให้สี่หางเด่นนะครับเก้าสี่แปด ห้าสามแปด หนึ่งเจ็ดเก้า เก้าหนึ่งห้านะครับ แล้วก็ชุดรอง ห้าหนึ่งแปด หนึ่งศูนย์เก้า สี่หกเจ็ด เก้าหนึ่งแปดนะครับ ตัวเลขที่ชอบนะครับก็งวดนี้นะครับสำหรับงวดนี้นะครับเก้าสี่แปด หนึ่งเจ็ดเก้านะครับแล้วก็เก้าหนึ่งห้านะถ้าให้ตัดสาม สามหางนะ แต่ถ้าให้ตัดสองหางก็น่าจะหนึ่งเจ็ดเก้ากับเก้าหนึ่งห้านะครับตัดตัดสองหางนะครับ นะครับแล้วก็ชุดสองตัวก็จะมีหกเจ็ด สามเก้า สองสี่ สามห้า หนึ่งแปด หนึ่งเจ็ด สี่แปด ห้าหนึ่ง ห้าเก้า หกสี่ เก้าเจ็ด แล้วก็แปดสามนะครับ เอาละครับก็เด่นๆนะสองหางนะครับหนึ่งเจ็ดเก้า เก้าหนึ่งห้านะครับงวดนี้น่าจะเป็นตัวเลขที่น่าจะได้ลุ้นนะครับสำหรับงวดนี้นะครับเอาละครับก็ขอบคุณทุกท่านที่มารับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจสุดท้ายนี้เชฟก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับขอบคุณทุกท่านที่มารับชมครับสวัสดีครับ